หิวว่าเปล่า
ไม่หิว
หิวว่าเปล่า
นมสดต้องกินยา วันนี้ต้องกินยานะ เดี๋ยวพี่ไบร์ทให้ยากิน นี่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 ดูที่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 ดูนมสด โอ้โห
ยังยัง
อ้าปากลูก อ้าปาก อ้าปาก พี่ไบร์ทป้อนยาแล้วลูก มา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 ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
ยังไม่ได้อะ
เป็นไง เป็นไงบ้าง
กินน้ำกินน้
นมสดไม่เอาลูกนมสดไม่เอา
อ่ะปุ๊บปุ๊บ
พอลูกพอละกินปลากินยากินน้ำพี่ไบร์ทป้อนยาลูก มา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 เออมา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 
อ่า
ดีแล้ว <laughs> เรียบร้อย เก่งจังเลย
ยาอยู่
อยู่นี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ้าวแกล้งเหรอ
เอามานี่เลยมานี่เลย กินยาใหม่เลย เมื่อกี้คายทิ้งเหรอ
คำเดียวหนึ่ง
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่จุ๊บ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 อาปากลูกอาปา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 ก
น้องส
เร็วสิลูกกินยาลูกกินยากินยาเลย
กินยากจัง
เดี๋ยวพี่ไบร์ทป้อนยาลูกเร็ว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 อ้ำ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 
ไม่เอา
เอ๊ะ
กินน้ำอ่ะ
กินน้ำก่อน
ยืดยืดยืดโอ้น่าสงสารนะน่าสงสารนะใครทำน้องอุ๊ย
ยังไม่ได้เข้าไปเลย
ยัง
ยังยิ่งไป
เดี๋ยวนี้เอาละโอ๊ยกินยาเสร็จแล้วใช่ไหมเออ กินน้ำด้วย ไปเข้าห้องน้ำเลยไป เออ ไปเข้าห้องน้ำไป
มาห้ามเข้าไป
นี่
เข้าไปไปเลียน้ำสกปรก
นายอยู่ไหนวะเนี่ย
สบู่เอามาออกมาเลยเออเอามา
มาแอบเข้าห้องน้ำ